มันจะมีไอน้ำขึ้นมานะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็คือความชื้นข้างในมันยังมีอยู่นะคะ นี่เห็นไหมความชื้นข้างในมันยังมีอยู่ค่ะ อันนี้คือเรา อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ดีใจมากเลยอ่ะชำชะอม แบบไม่ต้องยุ่งยากอ่ะ เลิศนะ เลิศนะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับมุ้ยทางช่องบ้านสวน นิภาพรนะคะ วันนี้เราจะพามาติดตามผลงานในการชำชะอมแบบง่ายนะคะ ถ้าใครดูคลิปก่อนนะคะ ก็คือว่าเราจะชำแบบก็คือตัดกิ่งเพาะกิ่งชะอมนี่แหละมาเลย แล้วก็มาชำใส่แกบดำแล้วก็รดน้ำธรรมดานะคะ คือไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็คือมีแค่น้ำกับแกบดำแค่นั้นนะคะ มาใส่ลงไปนะคะ ก็คือชำแบบง่ายๆในถุงพลาสติกนะคะ ก็ทำของชะอมนะคะ เป็นชะอมพื้นบ้านที่เป็นชะอมหนามเนี่ยแหละค่ะ เอามาชำเพราะว่าจะขยายพันธุ์นะคะ อันนี้วันนี้เราจะมาติดตามนะคะว่า จะมีแตกยอดออกมาไหมในกิ่งชะอมที่เราชำไว้นะคะ นี่เราเริ่มแกะแล้วนะคะ นี่ จะสังเกตก็คือมันจะมีไอของไอน้ำขึ้นมานะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะมีไอน้ำขึ้นมาอยู่นะคะ ดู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  ก็มีอยู่นะนี่ไง เพิ่งแตกอ่ะ ดินมันแห้งแล้ว ถือว่าโอเคนะ อุ้ยแตกยอดแล้ว อุ้ยดีใจมากเลยอะแตกยอดแล้ว <laughs> เราแบบเหมือนกับว่าแบบ คือแบบไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไง เยอะมากเลยอะแทบจะทุกกิ่งเลยอะ ดูสิแทบจะทุกกิ่งเลยมาดู นี่ไง อันนี้4 วันนะคะ ที่เราชำไว้นะคะ 4-5 วันที่เราชำไว้ นี่เรามาดูเลย นี่ไงนี่ไง แตกยอดออกมาแล้วนี่ไง นี่ไงเห็นไหมนี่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 ตัวนี้ แตกออกมาอยู่นี่ไงนี่ไง แทบจะทุกกิ่งเลยอ่ะ นี่ไงโอ้ นี่นะคะเป็นวิธีที่ เราทำ แบบ ง่ายๆเลยแหละไม่ได้ใช้ว่าน้ำยาเร่งรากอะไรเลยนะคะเนี่ยก็คือให้อากาศมันอบเพื่อที่ว่ามันจะได้แตกออกเร็วนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายไม่ต้องใส่อะไรมากเลยอะ น้ำยาเร่งลงเร่งรากก็ไม่ได้ใส่เนี่ย แทบจะทุกกิ่งเลยนะคะที่อยู่ข้างๆเนี่ยทุกกิ่งเลยนะคะเนี่ย นี่แต่พอดีดินมัน คือถุงอ่ะมันใส่ไม่ได้ไง มุ้ยก็เลยใช้วิธีที่แบบ2 ถุงในอ่ะ ใส่กันประกบกันนะคะ น้ำมันก็เลยระเหยออกได้คราวนี้ก็คือวันนี้จะมาดูว่ามันจะติดไหมหรือไม่ติด ก็เลยว่าจะมารดน้ำด้วยแหละ ก็เลยมาเปิดดู ปรากฏว่าติดนะแม่โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ เราทำสำเร็จไป1ขั้นแล้วแล้วปล่อยให้มันยาวนิดนึงเดี๋ยวเราเอาจะชำลงถุงต่อนะคะตรงนี้แต่ว่ามุ้ยจะใช้วิธีก็คือ หลังจากที่เราชำเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ย มุ้ยจะเอาถุงดำน่ะมาใส่ เพื่อที่ให้เป็นต้นของใครของมันอย่างเงี้ยแยกออกมาเลยอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะคะแต่วันเนี้ยเรารดน้ำก่อนดีกว่าวิดีใจมากเลยอะ ได้เยอะมากเลยอะแทบจะทุกกิ่งเลยอะ โอ้โหดีใจมากเลยอะ สำเร็จไป1ขั้นแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนี่ไง นี้เราจะไม่ลดใส่ข้างในนะ เราจะใส่ข้างนอกให้มันซึมเข้าไปเลย พอแล้วแค่นี้พอไม่ต้องเยอะคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะนี่ไง รดน้ำปุ๊บแล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ ปิดกันไว้ไม่ให้อากาศมันเข้าด้านหลัง เสร็จปุ๊บแล้วก็คลุมอีกชั้นหนึ่งนี่ไง เรียบร้อยนะคะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรามาดูแล้วก็ปิดไว้เรียบร้อยนะคะ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มุ้ยด้วยนะคะ